กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมจะได้อยู่เกม Gran velocita อีกเช่นเคยนะเกมนี้ผมเล่นบ่อยมากผมชอบนะเกมนี้เกมภาพสวยแข่งรถเล่นกับเพื่อนได้เล่นออนไลน์ได้นะครับผมโคตรดีเกมนี้แล้วตอนนี้เป็นโหมดเติมฟรีด้วยนะครับเห็นไหมเราสามารถเติมได้แบบรัวๆนะครับผมโคตรดีแล้วรถในเกมนี้คือสวยๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็เป็นแบบ ดูภาพดิอันนี้คือรถที่ผมชนมานะเนี่ยก็ต้องไปซ่อมนะฮะ <laughs> ชนมาแล้วก็ต้องไปซ่อมนะครับเนี่ย โคตรดีเลยนะครับเกมนี้มันเฮ้ยเขาซ่อมได้แล้วเย่ ต้องเวล4ตอนนี้เวลอะไรแหละเวล3วันนี้น่าจะเวล4ขึ้นเวล4ได้นะครับผมเล่นมาตอนผมยังไม่เคยขึ้นเวล3เลยนะครับตอนนี้แต่เราจะเล่นไปเรื่อยถึงเวล4เราจะได้ไปแต่งรถกันนะครับเดี๋ยวไปดูรถในเกมกันดีกว่านะครับผมมาที่ shop new car เลยมีรถมันคลาสประมาณนี้เนาะ ประมาณ6คลาสมี street class นะผมเป็นเกมเป็นรถแบบรถแข่งตามท้องถนนทั่วไปนะครับซึ่งก็สวยๆทั้งนั้นเราซื้อมาเลย เย่ แล้วก็มี GT4 class นะมี3คันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ GT4 class นะฮะ แล้วก็มี GT3 GT3 ก็สวยๆเลยทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ LPM อะไร LMP คืออะไรก็ไม่รู้นะครับก็สวยอยู่ ก็ F4 นะครับ F4 มีคันหนึ่งแล้วก็ F1 มี1คันนะครับผมโอเคเราจะไปเล่นให้ดูนะครับว่าจะภาพในเกมจะเป็นยังไงบรรยากาศในเกมคือสามารถเล่นออนไลน์ได้นะแต่ผมจะเล่นโหมดออฟไลน์แล้วกันเนี่ย มี multiplayer นะครับแล้วก็มีออฟไลน์แต่ผมไปเล่นโหมดแคมเปญแล้วก็จะได้เอาเวลด้วยนะครับแพ้ก็ไม่เป็นไรนะแพ้ก็ได้เวล ซึ่งมันจะเล่นยากหน่อยนะเกมนี้ เพราะมันกระตุกนะครับคอมไม่ไหวแล้วนะครับ ไปครับผมอันนี้คือแข่งในสนามเลยนะ ภาพในเกมก็คือสวยงามแล้วก็มีคู่แข่ง แล้วก็อยู่ในสนามแข่งที่ครั้งที่จะยิ่งใหญ่เลยนะครับ มาครับปล่อยตัวมาแล้วตอนนี้ อาจจะมีกระตุก ระหว่างการเล่นหน่อยนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่า เกมภาพมันสวยจริงแล้วก็คอมมันกากนะครับ จริงๆมันไม่ได้กากหรอกแต่ว่ามันเป็นที่โอ้โหโอ้โหหมดแต่พูดไงเรียบร้อยหลุดไปเลย โอเคก็คือคอมผมเนี่ยมันไม่ได้กากนะแต่ว่าไอ้ emulator เนี่ยมันน่าจะไม่ไหวกับคอมผมละน่าจะต้องเปลี่ยน แต่รอยกเซตใหม่เลยรอคอมใหม่เลยทีเดียวนะครับจะได้ทำทุกอย่างใหม่หมด ยกระบบยกเครื่องใหม่เลยนะเกมนี้มีระบบที่สมจริงอยู่นะเพราะว่าเวลาเราขี่ออกเส้นทางเนี่ยเราจะโดนดับเครื่องนะครับ มันลงโทษเราอะดับเครื่องประมาณ3 วินะครับ ซึ่งไม่น่าดีพยายามอยากขี่ออกนอกแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวก็ขับไป สวย เบรกลอยแล้วก็เลี้ยวโอเคโอ้โหโอ้โหหลุดโค้งหลุดโค้ง หลุดโค้งไม่เป็นไรฮะเราก็ใส่ไปได้รถเราแรงไง ผมว่าถ้ามันน่าจะมีเทอร์โบนะถ้าเราแต่งไปเรื่อยเนี่ย จะขอแบบ เบรกแตะเบรกหน่อยแล้วก็เลี้ยวโอเค เริ่มเป็น ต้องดู minimap ตรงเนี้ย จะได้รู้ว่าตรงไหนคนเลี้ยวคนไหนคนไปตรง โอ้โหไม่เอ่ยโอ้โหเชี่ย จะเพิ่งแซงเลยออกไปก่อน โอ้มันแซงเราแล้วฮะ จะเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซงรถพี่แรงกันเนาะอย่าแซงได้ไงล่ะ ไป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  ไปตามเส้นเขียวนี่แหละ โอเคถ้าเราเบรกแล้วเลี้ยวมันก็จะไปได้ไหลลื่นอยู่นะแต่เราไม่ค่อยเบรกไงเรา ผมไม่ค่อยเบรกอะผมเล่นอะผมไปหน้าอย่างเดียวอะ ถ้าเบรกก็จะสบายชิลอยู่ โอเควิที่3โอเค ได้อยู่ประมาณนี้นะเกี่ยวกับเกมนี้ผมว่าสามารถโหลดไปแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนได้นะโอเคก็สนุกดีนะทำไมผมไม่ได้เวลนี่ไง โอ้ยังไม่เวล4เหรอเอ้ยทำไมเวล4นานจังวะ โอเคมานี่กันนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมโหลดมาเล่นกันนะฮะคลิปนี้สนุกมาก ไปละ